คลื่นลูกใหม่ๆ
สวัสดีครับ พบกับผมนนทวัฒน์พรหมจินดา และคลื่นลูกใหม่ในวันนี้ครับ การใช้หลักไตรสิกขาซึ่งก็คือศีลสมาธิและปัญญา มาบ่มเพาะคุณธรรมให้นักเรียนที่โรงเรียนบางซ้ายวิทยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น่าสนใจอย่างมากทีเดียวครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยครับ
แม้จะอยู่กลางทุ่งนากว้างแห่งอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ทุกก้าวย่างของนักเรียนโรงเรียนบางซ้ายวิทยา ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในความสงบ และเสียงเพลงจากธรรมชาติที่รายรอบรั้วโรงเรียน ภาคภูมิใจที่ทุกคนให้ความเคารพยำเกรงต่อครู แต่ที่เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะการอบรมบ่มเพาะและได้รับการปลูกฝังด้วยแนวทางแห่งพุทธะที่หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นและก็ผู้เบิกบานค่ะ
ตื่นตอนเช้านะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมเริ่มด้วยกิจกรรมหน้าเสาธงสวดมนต์จากนั้นก็นั่งสมาธิต่อค่ะแล้วก็พอตื่นจากสมาธิมาก็มาแผ่เมตตาแล้วก็ทำขยับกายสบายชีวิตวิถีพุทธค่ะ
ถ้าโยคะดัดแปลงให้ทุกคนได้ขยับกายสบายชีวี ผ่านเพลงประกอบจังหวะที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก เพราะเป็นฝีมือการประพันธ์ของผู้อำนวยการโรงเรียน ทุกเพลงที่ได้ฟัง ปลูกฝังให้เข้าใจวิถีพุทธ ปลูกฝังให้รักโรงเรียน ทั้งโรงเรียนในฝัน และเพลงมาร์ชบางซ้ายวิทยาค่ะ
ก็ทำให้เราอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างสงบสุข
ก็ถือว่าชอบนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการได้ฝึกสมาธิด้วยอะครับ
แรกเลยเรื่องของการกิน การกินนี่คือการกินให้เป็นอาหารไหนควรกินอาหารไหนไม่ควรกิน เรื่องของการดูในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่มีสาระ ส่วนเรื่องการอยู่ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เราต้องมีสติสัมปชัญญะในการอยู่ร่วมกัน และเรื่องของการฟังก็คือเราต้องใช้เราฟังให้เป็น แล้วที่เขาพูดอยู่เราไม่ควรไปพูดแทรก หรือถ้าช่วงไหนที่เขาให้เราพูดเราก็พูดจะทำให้เรามีสมาธิในการเรียน แล้วก็สามารถที่จะนำเอาวิชาเรียนตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ทุกข์ก็คือรู้ตัวปัญหา สมุทัยคือกำหนดรู้ตัวของปัญหา นิโรธก็คือการแก้ปัญหามรรคก็คือวิธีการแก้ปัญหาครับ
ส่วนบนหน้าเสาธงยังเรียกสมาธิไม่มากพอ ก่อนจะเข้าห้องเรียนก็ต้องมาสร้างสมาธิกันอีกรอบแบบนี้ค่ะ
อิติปิโส ภ คะวา อะระหังสัมมา
สิ่งเหล่านี้จะเป็นภาพรวมของนักเรียนส่วนใหญ่ที่จะลดปัญหาเหล่านั้น แล้วก็เป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเขาได้
ก็แก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับนักเรียนนะครับในเรื่องของปัญหา หนีเรียนทะเลาะวิวาท นะครับทางด้านชู้สาวยาเสพติดก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง นะครับก็ตรงนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ซึ่งเราเริ่มมาก็ ต้องนับว่าเป็นปีแล้วนะครับกว่าจะเข้าที่เข้าทางได้ก็ ปีกว่านะครับ
ทำให้มีสมาธิขึ้นมีสติคิดก่อนทำครับ อะไรอะไรหลายอย่าง
มันรู้สึกว่าแบบตอนนั้นมันรู้สึกว่าเบื่อไม่อยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เพิ่งแบบมีสมาธิขึ้นแบบอยากตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ
ก็มีส่วนครับทำให้ คิดก่อนทำมีสติขึ้นก็เกิดผลดีทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี
เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนไม่นิ่งเฉยช่วยกันคนละไม้ละมือแบบนี้ก็ทำให้โรงเรียนสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่และก็น่ามองนี่คือส่วนหนึ่งของการฝึกทักษะชีวิตที่เด็กๆได้รับจากโรงเรียนวิถีพุทธบางซ้ายวิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เห็นเด็กๆเยาวชนที่บางซ้ายวิทยาอยู่ใกล้ศาสนาแบบนี้แล้วผู้ปกครองก็คงจะอุ่นใจได้นะครับเพราะเท่ากับว่าน้องๆเหล่านี้ได้อยู่ใกล้กับคุณงามความดีและสิ่งที่ดีงามมากมายเหลือเกินครับวันนี้เวลาของคลื่นลูกใหม่หมดลงแล้วนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ